มารับชมเรื่องราวของพลายตะแบกน้อยนะครับ พลายตะแบกน้อยมีชื่อตามถิ่นที่อยู่เพราะว่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีผาตะแบก มาย้อนดูเหตุการณ์ในความน่ารักของพลายตะแบกน้อย ในคราวที่แอบดูแม่พังนะครับ แม่พังรู้ตัวพาลูกน้อยวิ่งหนีสุดชีวิต จากนั้นก็ปรากฏพลายตะแบกน้อยเดินออกมาจากป่านะครับ พลายตะแบกน้อยพยายามเดินตามแม่พังไปนะครับ แต่สุดท้ายก็เดินแยกไปอีกทางหนึ่ง ยังมีเหตุการณ์ที่น่าประทับใจของพลายตะแบกน้อยนะครับ ก็คือการหยอกเล่นกับน้องหลงนะครับ ซึ่งทั้งสองนี้ถูกขับออกจากโขงเพราะว่าโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ แต่เมื่อมาเจอกันก็หยอกล้อกันอย่างสนุกสนานทั้งที่เป็นช้างหนุ่ม เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นในผืนป่านะครับ สองพี่น้องไม่ทิ้งกัน นี่ครับ เป็นภาพที่หาดูค่อนข้างยากที่สองหนุ่มจะมาหยอกล้อเล่นกันแบบนี้นะครับหลังจากวันนั้นพลายตะแบกน้อยก็หายเข้าไปในป่า โดยไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนและไม่ปรากฏตัวอีกเลยนะครับ นี่คือภาพวันวานและเรื่องราวของพลายตะแบกน้อย จนกระทั่งการปรากฏตัวของพลายตะแบกน้อย เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ได้เดินมาจากฝั่งน้ำตกเหวนรกครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ระยะทาง 10 กว่ากิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็เดินผ่านน้ำตกเหวนรก จนมาใกล้ถึงโป่งอาจารย์แมวนะครับ นี่ครับพลายตะแบกน้อยที่เหลือเพียงงาเดียวนะครับ ทราบประวัติก็คือแต่ก่อนก็เป็นวัยรุ่นสุดห้าวเหมือนกันนะครับ จนกระทั่งไปปะทะกับรุ่นพี่ ไม่ทราบว่าตัวไหนนะครับ ผลที่ตามมาก็คืองาเหลือเพียงข้างเดียวแต่ก่อนก็จัดว่าเป็นวัยรุ่นสุดห้าวตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้โตขึ้นมากและดูนิ่งขึ้นไปเยอะครับ สังเกตช้างป่าของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ จะเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวค่อนข้างมากนะครับ เมื่อมีรถผ่านมา ก็แค่ชำเลืองมองดูแล้วก็หลบให้นะครับ นี่ครับ เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมนุษย์ ซึ่งเป็นความเฉลียวฉลาดในการอยู่ร่วมกันนะครับ นี่มีสายน้ำไหลผ่านบริเวณนี้นะครับ กับถนนที่เชื่อมผ่าน พลายตะแบกน้อยก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ มีพี่สุทธิมาคอยดูแลและมีหมอล็อตมาด้วยนะครับ มี FC คอมเมนต์ถามมา หลายครั้งนะครับว่าพี่สุทธิเกษียณหรือยังนะครับ ขอตอบในคลิปนี้เลยนะครับว่า จากข่าวที่ได้รับแจ้งมานะครับ คือพี่สุทธิเกษียณแล้วเพียงแต่ว่า ได้ต่อสัญญาในการทำหน้าที่ไปอีก1 ปีครับ จึงขอแสดงความยินดีไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้มีหมอล็อตมาคอย ดูแล พลายตะแบกน้อยด้วยนะครับ และก็ทราบว่า สาเหตุที่งาช้างปัจจุบันไม่ค่อยแข็งแรงก็เนื่องจาก เป็นโป่งเทียมนะครับ ซึ่งหาโป่งแท้จริงๆนั้นค่อนข้างยากนะครับ ทำให้งาช้างไม่แข็งแรงเหมือนสมัยแต่ก่อนนะครับ ตอนนี้พลายตะแบกน้อยก็เดินมุ่งหน้าต่อไป ใกล้จะถึงโป่งอาจารย์แมวแล้วครับ